สนับสนุนโดยปลากระป๋องตราสามแม่ครัว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงของน้องๆที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปีกับการแข่งขันในโจทย์เพลงสตริงครับโดยมีคณะกรรมการนะครับเป็นศิลปินระดับแนวหน้าของเมืองไทยเพื่อชิงรางวัลนั่นก็คือถ้วยเกียรติยศและรถยนต์อีกหนึ่งคัน และนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิด วันนี้ขอต้อนรับคณะกรรมการของเราก่อนเลยคุณเอ๊ะ จิรากรน้องแพรว คณิตกุลคุณปิงปอง ศิรศักดิ์คุณกิ่ง เหมือนแพรคุณเต้น นรารักษ์และคุณอิน บูโดกัน วันนี้จะเป็นการแข่งขันนะครับของสองสาวกับอีกหนึ่งหนุ่มที่ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่มาสร้างสีสันบนเวทีเพราะว่าเต้นกระจายครับ
ต้องมีคนพลาดได้สักคน ต้องมีหนึ่งคนที่ต้องเหงาใจ
แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลา
ฟังจากคอมเมนต์จากกรรมการก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะผ่านเข้ามาอีกรอบหนึ่ง
อ่าได้หกครับ
แล้วสักพักคะแนนก็เด้งขึ้นมาอ่ะดีใจ
ผ่านแล้วนะครับ
อยากเจอคนที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
แบบไหนก็ได้ฮะ
ทั้งร้องทั้งเต้นเหมือนกันเองเอามาประชันกันเลย
แต่ในรอบนี้จะเป็นการใช้จังหวะที่ลงปึ้งปึ้งปึ้ง
ความน่ารักก็ได้เอาความน่ารักไปสู้
น่าจะผ่านรอบนี้ไปได้
เราต้องชนะดิเอาเราเก่งอ่ะ
วันจริงก็ดูว่าใครทำได้ดีกว่ากัน
เรามีช็อตเด็ด
จะเข้ารอบหรือว่าไม่เข้ารอบเนี่ยมันสามารถพลิกได้ตลอดเวลา
ชอบนะคะ
ก็ประทับใจกว่าคราวที่แล้วนะครับทุกคนดีขึ้นหมดเลยนะครับ
มาจุดไฟรักให้กับฉันเติมมีความฝันให้แก่กัน Bye bye boy ไปให้ไกลไปให้ไกลไกลจากฉัน
อย่าเล่นเกมทายใจให้เดากันไป ก็อะไรก็ช่วยอะไรสักทีไหม
สนับสนุนโดยสบู่ไหมทองสูตรมังคุด คู่แคบกล่องฟ้าบรรเทาไข้ หวานน่ารักแบบมิ้นเปรี้ยวเข็ดฟันอย่างตันหยงหรือหนุ่มแซบอย่างน้องบูมใครจะเป็นผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมาพบกับพวกเขาเลยครับ
ท้องฟ้าคืนนี้มีดาวพรางพราวจะเป็นประกายยังกับตาของใครต่อใครต่างมองมาที่ฉัน นึกนึกดูทำให้เหงาให้เรายังต้องหวั่นไหว ยังกับตอนที่ใครต่อใครรำการแต่เหงาเหลือเกินก็อยากจะถามดวงดาวว่ามีใครไหมที่นั่น หรือเป็นแค่เพียงก้อนหินที่ลอยอยู่บนฟ้า แต่หากคนนั้นมีใครช่วยทำให้เขาได้ยิน ให้ใครสักคนช่วยทำให้ใจมันฟื้นคืน มาจุดไฟรักให้กับฉันเติมมีความฝันให้แก่กันบินข้ามขอบฟ้าไปดูฝันลอยสู่ความรักไปด้วยกันมาจุดไฟรักให้กับฉันเติมปีความฝันให้แก่กันบินข้ามขอบฟ้าไปดูฝันลอยสู่ความรักไปด้วยกันท้องฟ้าที่เป็นประกายพรางพรายไปด้วยหมู่ดาวก็คงมีสักดวงที่มันไม่มีแสงสวยงาม นึกนึกดูคงจะเหมือนใจเราที่มันเปลี่ยนไป ไม่มีแรงพลังจะทำอะไรได้เหมือนเดิม ก็อยากจะถามดวงดาวว่ามีใครไหมที่นั่น หรือเป็นแค่เพียงก้อนหินที่ลอยอยู่บนฟ้า แต่หากบนนั้นมีใครช่วยทำให้เขาได้ยิน ให้ใครสักคนช่วยทำให้ใจมันฟื้นคืน มาจุดไฟรักให้กับฉันเติมมีความฝันให้แก่กันบินข้ามขอบฟ้าไปดูฝันลอยสู่ความรักไปด้วยกันมาจุดไฟรักให้กับฉันเติมมีความฝันให้แก่กันบินข้ามขอบฟ้าไปดูฝันลอยสู่ความรักไปด้วยกัน Oh, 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 oh. ก็อยากจะถามดวงดาว สังเกตดีๆแล้วเธอจะรู้ว่าฉันกำลังเปลี่ยนไปไม่เดือดไม่ร้อนไม่คันไม่สนและจะไม่ทนอีกต่อไปนับจากวันนี้เดินแค่ baby just one แค่เริ่มใหม่ไม่รู้จะทำทำไมถ้าทำไมน่าคิดได้ตั้งนานแล้ว stop when you talk อยากอยากอยากกันจะดีกว่า stop when you talk ฉันว่าเราคุยกันจบแล้ว It's kind of fun to live without you. Love is all round ทำไมต้อง care you Boy มีตั้งมากมายที่ทำ our heart boom. Oh my baby boy I got to let you go. Oh bye bye boy ไปไกลไปไกลไกลจากฉัน ไปไกลไปไกล oh baby Goodbye ไม่มีเธอไม่ crazy Don't cry yeah yeah oh baby bye bye boy ไปไกลไปไกลไกลจากฉัน ไปไกลไปไกล oh baby Goodbye ไม่มีเธอไม่ crazy Don't cry yeah yeah oh baby Hey boy ไม่ทำหน้าเศร้าเดินคอตกดูกระจกสิมันฉันน่าตลกพอที่นี่นะคนที่เคยบอกว่ารักกันจริงๆแต่แกไม่น่าเชื่อจะบอกอีกแล้ว I ever วันนี้ต่อยทำแค่ไหนก็เบิร์ดไปกอดฉันไม่ต่อไป I'm happy with my girl. Many boy come to my world. You can't keep crying, but now stop trying. Now I feel like a bird. ไม่ทนไม่เจ็บไม่ hurt. It's time to say goodbye to cry. Oh baby.
I've been waiting for a while, ever since you left. It's been so hard for me to get you out of my heart. And now you say you wanna come back? I'm telling you right now, get ready for a new me.
เพราะฉันไม่รู้ฉันก็เลยต้องถามมันจำเป็นต้องถามเรื่องที่มันค้างคาในใจ เพราะฉันไม่คิดเธอก็ทำไม่คิดพอจะไปก็ชิดเธอก็ผลักฉันไปไกลๆช้าช้าเย็นไว้ก่อนให้รอเวลาเมื่อว่าเธอยังรอใครให้รอกันไป ช้าช้าไม่ได้หรอกบอกมาตามตรงเลยแต่เธอไม่มีใจให้รอทำไมที่อยากเล่นเกมทายใจให้เดากันไปจะอะไรก็ช่วยอะไรสักทีไหม จะให้เป็นตัวจริงหรือเล่นวัน ที่อะไรอะไรกันจะแปลว่าไงแต่อย่าเล่นเกมทายใจให้เดากันไปจะอะไรก็ช่วยอะไรสักทีไหม จะให้เป็นตัวจริงหรือเล่นวันวันที่อะไรอะไรกันไม่เข้าใจ หากว่าฉันนั้นรักเธอแปลว่าฉันนั้นรักเธอทั้งใจ จะเก็บจะซ่อนมันอีกนานเก็บความลับไว้อีกนานเท่าไร หากว่าฉันนั้นรักเธอแปลว่าฉันนั้นรักเธอทั้งใจ จะเก็บจะซ่อนมันอีกนานเก็บความลับไว้อีกนานเท่าไร จะเก็บความลับไว้ทำไม ที่อย่าเล่นเกมทายใจให้เดากันไปจะอะไรช่วยอะไรสักทีไหม จะให้เป็นตัวจริงหรือเล่นวันวันที่อะไรอะไรกันหรือแปลว่าไงแต่อย่าเล่นเกมทายใจให้เดากันไปจะอะไรก็ช่วยอะไรสักทีไหม จะให้เป็นตัวจริงหรือเล่นวันวันที่อะไรอะไรกันไม่เข้าใจ
เพลิดเพลินมากๆ มันชวนให้เราแบบละสายตาไปไม่ได้จริงๆนะคะ
สนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จ Mark Up Cosmetic
มาจุดไฟรักให้กับฉันเติมมีความฝันให้แก่กัน Bye bye boy ไปให้ไกลไปให้ไกลไกลจากฉัน
อย่าเล่นเกมทายใจให้เดากันไปจะอะไรก็ช่วยอะไรสักทีไหม
วันนี้บอกแล้วเวทีเรากระจายมีอะไรอยากพูดกับคณะกรรมการพูดเลย
ค่ะก็เรื่องลีลาหนูอาจจะสู้พี่ๆเขาไม่ได้แต่ว่าความสดใสก็คิดว่าตัวเองน่าจะชนะเลิศค่ะ
โอ้โห
สวยเปรี้ยวเด็ดนะคะ มีครบในตันหยงค่ะ ก็อยากให้เวทีลุกเป็นไฟนะคะ เลือกตันหยงนะคะ
โอ้
ก็รอบที่แล้วแค่กระชากเสื้อนะครับ ถ้าอยากเห็นผมกระชากเสื้อให้ขาดไปเนี่ย เรียกผมนะครับผม
สามคนสามสไตล์สามลีลาแต่สนุกแสดงได้เขาเรียกว่าถูกอกถูกใจท่านผู้ชมกันแน่นอนเอาละครับคณะกรรมการครับเริ่มจากพี่อินครับ
น้องมิ้นน้องมิ้นเป็นคนที่สดใสน่ารักจริงๆอย่างที่น้องมิ้นบอกแหละแต่เผอิญเพลงที่ น้องมิ้นร้องในวันนี้คือเป็นเพลงที่สัดส่วนของจังหวะค่อนข้างยาก บวกกับเป็นเพลงที่มีคำร้องติดกันเยอะ เพราะฉะนั้นการแบ่ง groove สั้นยาวกับหนักเบามันมันสำคัญมาก ถ้าเราแบ่งผิดมันก็จะไม่ไปกับ part ของดนตรีเลย ตันหยง พี่เห็นปุ๊บ พี่รู้เลยว่าหนูเป็น sport girl มากๆ แต่เผอิญว่าตอนร้องหนูใส่ใจกับโน้ตสูงต่ำในคำร้องน้อยไปมันทำให้หนูร้องเพี้ยน บูม แข็งแรง คุมโน้ตค่อนข้างดี แต่ถ้าบูมจะเต้นหนักขนาดนี้ บูมต้องฟิตหนักกว่านี้อีก
น้องมิ้นนะคะ อาจจะมีร้องเพี้ยนไปบ้างแบบแฟลตบางโน้ต ส่วนน้องตันหยงนะคะ มั่นใจดีจังเลย อาจจะมีแบบเวลาร้องมันมีหอบนิดหนึ่งช่วงหลังๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็คุมนิดหนึ่งนะคุมคุมลมหายใจตัวเองหน่อยเพราะตัวเองเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้องบูมเท่ดีจังเลย ชอบนะคะ อาจจะมีเพี้ยนนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไรรู้สึกว่าแข็งแรงแล้วแหละแข็งแรงแล้ว แต่ว่าอย่างที่พี่บอกน่าจะแข็งแรงได้อีก
น้องมิ้นนะคะ เพลงที่เลือกมาวันนี้เนี่ยมันเป็นเพลงที่เท่มากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมิ้นเนี่ยปล่อยตัวไปฟรีสไตล์ไปกับดนตรี ปล่อยตัวไปตามจังหวะของดนตรีมากกว่านี้เนี่ยจะทำออกมาได้ดีกว่าวันนี้นะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นคนแรกด้วยก็เลยแบบเกรงใช่ไหมส่วนตันหยงนะคะ ทุกอย่างองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยมันเพลิดเพลินมากๆ มันชวนให้เราแบบละสายตาไปไม่ได้จริง ๆนะคะ แต่ว่ามันเป็นเพราะการที่มีจุดด้อยเป็นเสียงร้องที่ฟังไม่รู้เรื่อง กิ่งรู้สึกว่าแต่ละคำที่พูดออกมาเนี่ยกิ่งฟังแทบจะไม่ออกเลยว่าพูดออกมาว่าอะไรบ้างที่ว่าว่าร้องว่าอะไรบ้างนะคะ ก็เลยอยากจะให้แบ่งแรงจากการเต้นเนี่ยไปที่เรื่องร้องด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกเยอะๆนะคะ แล้วก็ส่วนบูมนะคะ พัฒนาการร้องแบบชัดเจนเห็นได้ชัดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังเต้นเก่งเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้กิ่งให้ใจบูมไปเต็มๆเลยนะคะ แต่ว่าก็อยากจะเอาใจช่วยถ้าเกิดว่าต้องเจอกับโจทย์เพลงอีกหลาย ๆ แบบที่ไม่ใช่แนวเต้นแบบนี้ถ้าต้องยืนร้องเฉยๆเนี่ยคุณจะเอาเวทีนี้อยู่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปฝึกเรื่องการร้องมาเยอะๆด้วยนะคะ
ก็ประทับใจกว่าคราวที่แล้วนะครับ ทุกคนดีขึ้นหมดเลยนะครับ แต่ว่าทั้ง สาม คนเหมือนกันหมดเลย คือมีความเข้าใจทางด้านดนตรียังน้อยอยู่นะครับ การเต้นเนี่ยมันอยู่กับจังหวะใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถเต้นและร้องเพลงให้มันเกาะกับดนตรีได้ครับ ทุกอย่างมันจะดูไม่แข็งแรงเท่าที่ควรจะเป็น
เป็นเพลงที่มีจังหวะเนอะเพลงแรกของตัวน้องมิ้นนะคะ แต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันหนูจะโยกแค่นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่หนูยังอายุน้อย แล้วพวกจริตจะก้านอะไรอย่างเงี้ยมันยังมันยังมันยังไม่มาส่วนน้องตันหยงนะคะ อาจจะเป็นไปได้ที่เรื่องของดัดฟัน พอเพลงมันเร็วเนี่ยแล้วเราต้อง move จากคำหนึ่งไปคำหนึ่งเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะต้องมีการหยุดและปิดปากที่ดีอะไรเงี้ย แต่ยิ่งเราดัดฟันมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคของเราเนาะ ถ้าให้ดูแล้วเนี่ยก็คือมันจะมีเพี้ยนนู่นนี่บ้าง แต่ถามว่าที่น้องเต้นน้องวันนี้น้องก็เต้นได้สดใสจริงๆนะคะ ส่วนน้องบูมเพลงนี้ค่อนข้างจะ ยากเหมือนกันนะ เอาเข้าจริงๆเพราะว่ามันมีเสียงลงเสียงลบอะไรเต็มไปหมด แล้วก็เต้นมันได้เต็มที่ ซึ่งถามว่าพี่ดูแล้วพี่รู้สึกว่าเออค่อนข้างแข็งแรงในการเต้นเลยทีเดียว ทีนี้ถามว่าร้องมันโอเคไหม มันก็ไม่ได้หลุดไปเยอะสำหรับคนที่เต้นเยอะขนาดนี้ แต่อยากให้ควบคุมให้มากกว่านี้
สำหรับน้องมิ้นนะครับเล่นเพลงนี้เพลงมันกว้างด้วยพี่ก็เลยบอกว่าเออเหมือนเคยที่พูดเหมือนเคยที่บอกนะครับเวลาเสียงต่ำเสียงต่ำเราอ้าปากให้กว้างขึ้นมาแก้ปัญหาเอานะครับแล้วก็สำหรับเสียงสูงตอนท่อนฮุกรู้สึกว่าเราต้องร้องให้กระชับนิดนึงสุดท้ายก็คือรู้ว่าตื่นเต้นนะแต่ว่าเกรงไปนิดนึงเพราะเห็นมืออีกมือที่ไม่ได้ถือไมค์คืออยู่อย่างเงี้ยครับแทบเหมือนสตาร์ฟแล้วอ่ะคือต้องเราต้องผ่อนคลายครับเราต้องไปกับเพลงตันหยงครับร่าเริงสมวัยนะครับแต่เหมือนเหมือนพี่พี่แพรวบอกไม่รู้ว่าเหล็กดัดฟันหรือเปล่าเวลาร้อง คำต่อคำเนี่ยมันฟังบางทีพี่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ว่าตอนแต่เรื่องเต้นยกให้เลยแล้วก็สุดท้ายครับบูมครับห่วงเต้นไปนิดนึงเราเต้นขาดอยู่แล้วพี่ว่าเราเสริมเรื่องการร้องอีกนิดเดียวนะครับอนาคตยาวไกลครับ
ขอบคุณครับ ฟังคอมเมนต์กันไปเรียบร้อยแล้วถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับคณะกรรมการเขาจะต้องให้คะแนนแล้วและหนึ่งเดียววันนี้ใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปคณะกรรมการครับถ้าพร้อมแล้วตัดสินใจเลยครับ
และตอนนี้คะแนนก็อยู่ในมือของผมแล้วครับ
น้องมิ้นน้องตันหยงน้องบูมใครจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปผู้ที่ผ่านเข้ารอบต่อไปคือ น้อง บูมครับ เอาละครับวันนี้เพราะอะไรนะครับมาฟังเหตุผลกันนิดนึงพี่ปิงปองเลยครับ
รายการนี้หลักๆคือประกวดร้องเพลงนะครับเพราะฉะนั้นจะเต้นเก่ง entertain ดีแค่ไหนยังไงก็เรื่องวิธีการร้องคงต้องมาก่อนในสามคนนี้บูมเป็นคนที่เห็นพัฒนาการจากคราวที่แล้วเยอะที่สุดนะครับรอบหน้ามันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณ ยังอยู่ในระดับนี้บางทีคุณอาจจะไปเจอคนที่เต้นไม่เป็นเลย แต่ว่าร้องเพลงแบบฆ่ากันตายไปข้างหนึ่งเนี่ย <laughs> เราเราก็อาจจะแย่ได้นะครับ
ขอบคุณครับ การแข่งขันยังคงทวีความเข้มข้นขึ้นทุกวันนะครับคุณผู้ชมชอบใครก็ติดตามเชียร์ติดตามชมกันต่อนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วพรุ่งนี้เราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับกับ Masterkey เวทีแจ้งเกิดครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ทั้งสองคนดีมากเลยนะคะ
คืออยากให้ทั้งคู่ไปเลยเสียดาย Words can't bring me
จะขอคำว่ารักทุกคำที่ฉันได้เคยเอ่ย
ก็ฉันเพิ่งบอกรักไป